น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดปังครับ โอ้โห
ค่ะ
มาในลุคใหม่ที่แบบว่าสวยสะดุดตามากๆเลยเลยโดยช่างแต่งหน้าก็คือช่างแองจี้ช่างประจำตัวน้องเนี่ย
สวยสวย ค่ะ
เหมือนแต่งแล้วก็สวยขึ้นทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
พี่แองจี้ก็ได้โพสต์ส่งงานเนาะจากเมื่อวานนี้ก็จะเห็นผ่านโพสต์นะคะ
ครับ
ธนาวุฒิคำผงนะคะ
ครับผม
Facebook ของพี่แองจี้ช่างแต่งหน้าส่วนตัวน้องอุ๋งอิงค่ะ
ใช
ก็บอกว่าส่งงานวันนี้เนาะ
่ครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ
อืม
ก็ได้แสดงที่นะคะ ตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษ์แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษก็ใกล้บ้านน้องอุ๋งอิงอะ
ใช่ครับ อืมนี่นะลูกนี้นะ
ลุคนี้คือ
โอ้โหสวย
สวยแบบเลิศๆเชิดๆแต่ชอบชุดนะ
สวยเชิดแบบสง่ามาก ชอบชอบเนาะ
ชุดที่เหมือนผ้า
ชุดสีเนี้ยทำให้น้องดูเด่น
แล้วก็เหมือนมีผ้าไทยเสริมเข้าไปในชุดหรือเปล่า
อืม
เหมือนผ้าไหม
อ่าอ่าใช่เป็นผ้าไหม แอบมีปอยหวานด้วยเบาๆตรงนี้
ใช่
นี่เห็นไหม มีปอยหวานแล้วก็ติดเพชรด้วย
ค่ะ อืมสวย
อืม สวยสวยนี่ก็สวย เออ สวยจังเนาะ
สวยขึ้นเนาะ
สวยวันสวยคืนเนาะลูกสาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า และหลังจากนั้นนะครับผมก็เห็นหมอนอิงนั่นแหละแชร์ออกมา
ค่ะ
มาใน Facebook หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงนะครับ
สวยจริงอะไรจริงนะคะ
อืม ตอนนี้น้องหมอนอิงเอ่อหมอนอิงก็ปังนะ
น้องอิงก็
ผู้ติดตามใน
ปัง
Facebook ของหมอนอิงนะครับทะลุแสนแล้วนะครับหนึ่งแสนคนโอ้โห
เป็นแสน อืม มาลัยก็ได้นะแต่ละคืนนะ
ใช่ไหม
ทิปได้เยอะอยู่นะ บางคืนสามพันเย็บติดกันมา
อืม
ขอบคุณที่ดูแลน้องอุ๋งอิง
ครับผม
อ่าอันนี้ก็ถือเป็นเขาเรียกว่ากำลังใจสำหรับแฟนคลับน้องอุ๋งอิงและน้องหมอนอิงก็คือแบบขอบคุณชื่นชอบชื่นชอบน้องแล้วยังแบบว่าให้ทิปหมอนคุณครูหมอนอิงด้วยอันนี้ก็ขอขอบคุณแทนทั้งสองคนด้วยเนาะแฟนคลับอุ๋งอิงน่ารักค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็อีล่าน้อยอุ๋งอิงก็น่ารักบ่าวโจ้คืนนี้ต้อง
ครับ ใช่ครับ
ก่อนที่จะอ่านโพสต์น้องอิงขอย้อนไปวันที่น้องไปงานมหกรรมมขหกสิบปีขอนแก่นก่อน
อืม ครับผม
ที่คุณพ่อเจ้าของวงรัตนศิลป์นะคะได้ได้บอกว่าโตน้อยๆแต่บารมีหลาย
อืม
คือคุณพ่อยังชื่นชมว่าบารมีเยอะ
อืม
จากตัวเล็กๆแล้วน้องอ่ะเป็นเด็กที่แบบรู้จักสัมมาคารวะ
อืมอ่อนน้อมถ่อมตัว
ผู้ใหญ่นั่งข้างบน ผู้ใหญ่นั่งข้างบนตัวเองนั่งข้างล่าง
อืม ใช
นั่งข้างล่างยกมือรับพร
่
อันนี้ขอชื่นชมอุ๋งอิงรัตนาพรเลยนะคะ ว่าหนูเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีสัมมาคารวะมากลูก
อืม
ไม่แปลกหรอกอืมอืมอืมค่ะ
น่าชื่นชมมากๆเลยเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีคนรักน้องขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ อื
เพราะว่าผู้ใหญ่ที่ไหนเห็นน้องก็เมตตาน้องใครได้อ่ยู่ใกล้น้องหรือใครได้ไปชมน้องหน้าเวทีก็จะรู้สึกหลงรักน้องโดยปริยายไปเองนะครับ
ม ใช ใช่ใช่ ใช่ แต่ขนาดวันนั้นสาวสีบอกว่าฉันจะไม่ไปหน้าเวทีหรอกคนเยอะ
อืม
<laughs> ก็ยังเดินไปเพื่อจะไปหาน้องอุ๋งอิงอยู่ดี เนี่ยถ้าใครได้ไปจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
ก็เราก็คิดนะว่าจะไม่ไป แต่ก็เหมือนน้องแบบมีเขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์
ครับ
เรียกเราไปถึงหน้าเวทีได้ อันนี้ก็น่ารักจริงๆ อยากให้ใครที่ไม่เคยได้รับชมหน้าเวทีก็อยากให้ไปสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วล่าสุดนะครับ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ผมก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ บอกว่าส่งงานวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อนพดล มาลัยจากบ้านฮัก มาลัยจากอ้ายฮักเกาหลีมาลัยจากพ่อโก้กันทลักษ์
ค่ะ
แล้วก็มาลัยจากพ่อเสวียนจันทนาม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มาลัยจากพ่อฮักต่างประเทศ
ค่ะ
มาลัยจากพ่อสมชาย
ค่ะ
มาลัยจากพ่อฮักอุบล แล้วก็เครื่องแต่งหน้า
ค่ะ
เครื่องแต่งหน้า
เครื่องสำอาง
จากแม่หนึ่งหรือไทยต่างประเทศอ่า
ค่ะ
และก็ชุดสวยๆจากแม่ผักบุ้งด้วยนะคะ
อืม
ขอบพระคุณที่ฮักแพงหนูขอให้
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพ
ร่ำรวยเด้อจ้า ลาอาจจะบ่มีหยังตอบแทน แต่หนูกะฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้า
ค่ะ
ที่ support ลา
อื
อืมน่ารักมากๆอู้ดูมาลัยสิพี่น้อง
ม ค่ะ
มาลัยจากไอ้ฮักเกาหลีมาอีกแล้ว ว้าวพวงใหญ่ด้วยสวยนะ
บางท่านบางคนก็ไม่อยากเอ่ยนามแต่ก็ให้ประจำอยู่ตลอดเนาะแล้วก็กลุ่มบ้านบ้านฮักน้องอุ๋งอิงก็มีนะแต่ละวันแต่เชื่อว่าวันนี้ต้องมีแน่ๆ
อืม นี่ไง เครื่องแต่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
อืม อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะและล่าสุดนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ทางบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ได้เดินทางไปที่วัดอ่าวัดอย่างหือ
ก็เป็นวัดที่
ไปที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ
สะ
อุทุมพรพิสัยนะครับเผื่อผมเพื่อไปถ่าย เอ็ม วี ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงค่ะ แล้วเห็นว่ามีเนนน้อยเนาะเนนเดี่ยวอยากเจออีล่าน้อยอุ๋งอิงกับพ่อโจด้วยแล้วก็ไปทำสัญญาว่าจ้างนะคะที่จะเป็นรับงานจากทางวัดด้วยนะคะนี่ก็ค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ นี่นะ มาในลุคนี้นะอ๋อลุคสวยจังเนาะสวยสวยสวย
สวยอ๋อสวยทั้งพ่อ ลูกพ่อก็เท่นะบอสโจใส่ชุดนี้แล้วแบบเหมือนไม่ใช่บอสโจอ่ะดูดีแบบว่าหล่อแต่ว่าปกติบอสโจจะเป็นคนแบบเท่ๆไง
อือฮึ หล่อเนาะ ใช่ใช่
เข้าใจไหมแต่พอมาแต่งชุดไทยแล้วพ่อแบบโอ้พ่อก็ไทยนะพ่อก็สวยหล่อหล่อสวย
หล่อสวยเนาะ โอ้เออ
พ่อลูกคู่บุญ
อุงอิงใส่ชุดนี้ก็สวยเนาะ
ต้องขอขอชมเลยว่าน้องอุ๋งอิงใส่ชุดไทยก็ยิ่งสวย
เนาะ อืม อืม สวยจัง
คือจะบอกเลยว่าอุ๋งอิงเป็นเป็นเป็นแบบไม่เหมือนใครอ่ะ
ครับผม
อ่ะไม่เหมือนใครแล้วก็เวลาน้องแต่งลุคไหนสไตล์ไหนน้องก็แต่งออกมาแล้วสวยอ่ะทั้งทั้งที่น้องก็ไม่ได้ใช่ว่าเป็นคนสวยที่สุดแต่เวลาแต่งชุดแต่งอะไรออกมาแล้วน้องมันสวยที่สุดอ่ะ
อืม ครับ อื
น้องบอกโจน้องเป็นเป็นคนที่สวยที่สุดอ่ะแล้วก็ด้วยบุคลิกด้วยอะไรด้วยเนาะ
ม ครับ
เหมือนมีเหมือนได้เรียนมาก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยืนการอะไรเนี่ยแต่ว่าน้องก็ช่วงแรกๆมาก็อาจจะมีเดินลำบากแต่ช่วงเนี้ยเดินถนัดแล้วนะใส่ส้นสูงใส่อะไรนะแสดงบนหน้าเวทีเนาะ
อืม จริงเมื่อก่อนเมื่อก่อนอาจจะเดินไม่ถนัด
ก็มีคนจูงก็มีคนจับหน่อยแต่ก็ก็มีประเด็นขึ้นมาอีกแหละแต่ที่จริงตอนนี้คือน้องก็เก่งแล้วเริ่มเริ่มชินแล้ว
ใช่ อือฮึ ครับ
อย่างใครมันจะเป็นมาตั้งแต่วันแรกใช่ไหมมันก็ต้องมีเริ่มนับหนึ่งบางคนถึงกับติดลบ
อืม อือฮึ
แต่น้องอุ๋งอิงก็ทำได้ดีตั้งแต่นับหนึ่งมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราเห็นได้ถึงพัฒนาการของน้องในแต่ละวันแต่ละวันเรารู้เลยว่าน้องโตมากแค่ไหนเนาะ
ครับ ครับผมอ่ะแล้วก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า <coughs> ที่ไปถ่าย เอ็ม วี วันนี้เนาะเอ็มวี
อ่าค่ะ
จะออกมาเป็นยังไง หลังจากที่เราได้ไปชม
ค่ะ
โชว์
ค่ะ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงก็คือเป็นโชว์ที่อลังการมากๆอ่ะมารอดู
ใช่
เอ็ม วี ดีกว่าที่จะเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาให้พวกเราชมแบบกันทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ต้องต้องต้องสมกับคำล่ำลือเนี่ยสมสาสมลือแน่
อืมเขาเรียกว่าสมฐานะ
ๆเออ
อ่าหมอลำที่มีกระแสมากที่สุดอ่าหมอลำที่มีกระแสมากที่สุด
ขวัญใจมหาชน ขวัญใจมหาชนผ่านการรับรองนะคะ ได้รับรางวัลจากลูกทุ่งอวอร์ดนะคะ คมชัดลึกอวอร์ดอ่า
อืม อ่าแล้ววันนี้นะครับผมทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับแสดงอยู่ที่บ้านจาน
ก็ถือเป็น ค่ะ แสนชัยค่ะ
แสนชัยนะครับตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทับทันนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะคร
ก็นี่ไงก็ที่บอสโจบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ศรีสะเกษว่าจ้างเยอะที่สุด
ับ อ่าปีที่แล้วก็เยอะสุดนะ
เยอะสุดแล้วก็บอกว่าคือทุกอำเภอได้เจอกันแน่
ครับ
ไปทุกอำเภอแน่ๆค่ะพี่น้อง
อืม แต่เมื่อคืนก็ได้การตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลงดีมากนะคนเยอะมากดูสินี่ศรีสะเกษนะอ้าคนพูนะคนรอหน้าเวทีอุ๋งอิงก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะพี่น้องนะดูสิอันนี้ตอนที่อุ๋งอิงไปถ่ายเอ่อเขาเรียกว่าไปรับมาลัยไม่ไม่ไม่ตอนขึ้นแสดงแล้ว
คนเยอะคนเยอะ เยอะเยอะ ตอนเซ็ก เช็คสาวใช่ไหม อ๋อค่ะ
นี่นะรับมาลัยนะฉากรับมาลัย
อ่า
อืม
ก็ถือได้ว่าได้กลับบ้านไปด้วยเนาะสำหรับองค์อิงแล้วก็เชื่อว่าน้องคิดถึงบ้าน
ใช่ครับ ครับผม
นะคะแล้วได้การกลับบ้านครั้งนี้ก็แสดงอยู่ที่ศรีสะเกษกี่วันคะบาโจ
ไหนดูสิ
ค่ะ
สิบสองก็ศรีสะเกษสิบสามเออวันที่สิบสามไม่มี
ค่ะ
วันที่สิบสี่นะครับผมสิบสี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อุดรอุดรค่ะ
สิบห้านะครับผมสิบห้าตุลาคมอยู่ที่อำเภอเมืองเหมือนกันจังหวัดขอนแก่นสิบหกตุลาคมอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับสิบเจ็ดตุลาคมนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น ค่ะ ค่ะ
อ่าสิบแปดตุลาคมนะครับอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับสิบเก้านะครับผมเดินทางนะครับยี่สิบก็ไปที่กรุงเทพครับหมอชิดสองกทมนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมอยู่ที่
ค่ะ โอ้ on tour ทุกจังหวัด ค่ะ กทมก็คือ on tour เนาะ
ลาดกระบังกทมอ่าก็จะเป็นกอนทัวร์ตอนสิ้นเดือนนะครับ
อ่า
ยี่สิบสองก็เป็นสนามอยู่ที่ปลวกแดงระยองนะครับยี่สิบสี่ก็เป็นอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้าเป็นอำเภอเมืองนครจังหวัดนครราชสีมานะครับยี่สิบหกเป็นอำเภอพิมายจังหวัดฮะอ๋อไม่ใช่อำเภอปางกู่นะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นตำบล
อำเภอตาสุมตาลสุม
อำเภอตาลสุมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับยี่สิบแปดก็เป็นเดี๋ยวใครยี่สิบเดี๋ยวนะ
ค่ะ ยี่สิบแปดอยู่ที่สุรินทร์ค่ะอำเภอรัตนบุรีค่ะ
ยี่สิบแปด อ่าอำเภอรัตนบุรีนะครับ ยี่สิบเก้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
สามสิบ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ค่ะ
ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปรับชมที่นั่นนะครับ
ไปหลายจังหวัดเลยเนาะสำหรับเดือนนี้เนาะค่ะเชื่อว่าแฟนคลับสาวน้อยมีอยู่ทุกที่ค่ะไปที่ไหนก็อาญะที่นั่นเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ใช่ครับ ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆนะครับเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาเล่าให้
ค่ะ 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 ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือ
ค่ะ ค่ะ
ไม่กดข้ามโฆษณา อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
อ่า น่ารักมากแฟนคลับน้องอุ๋งอิงน่ารักไม่กดอยู่แล้วค่ะ
ใช่ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ